สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอชุดสี่คูณสี่อย่างที่พี่ๆน้องเห็นเลยนะครับ ใหญ่ๆไปเลยนะครับ หนักๆไปเลยนะครับชุดนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นงานขนส่งที่ Lalamove จะมารับนะครับ ว้าวก็คือเยอะนะครับวันนี้นะครับ งานขนส่งแทบจะไม่มีนะครับ Lalamove อย่างเดียวนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องมาดูนะครับว่าเซ็ต หกหมื่นแปดร้อย บาทนี่มันมีอะไรบ้าง มันน่าไซส์ไหมมันคุ้มไหมนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็จะได้เบส sub ไป สี่ ใบนะครับ แล้วก็จะมีกลางอีก สี่ ใบนะครับ เบส สิบแปด นิ้วนะครับ กลาง สิบสอง นิ้วนะครับ พี่ๆน้องอย่างที่พี่ๆน้องเห็นเลยนะครับ line array สี่ ใบนะครับ ว้าว พี่ๆน้องเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับ ว้าว ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เอ เอส สิบสอง นะครับ ตู้แขน line array แบรนด์บริษัทเราเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขาอย่างเหลี่ยมสวยๆแบบนี้ แล้วก็มีลายสกรีน แล้วก็หูจับเหล็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ว้าว เป็นไม้อัดภูเขาสีอะมิโนหมดเลยนะครับ พี่ๆน้องตัวนี้ก็มีหูจับเหล็กนะครับ ถ้าอยากจะได้เบสที่เสียงนุ่มเสียงลอยนะครับ หรือว่าเบสแน่นนะครับ เบสกระซับก็แนะนำให้เป็นไม้อัดภูเขาตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้เสียงดังดีนะครับ ตัวนี้ไม้ ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้ว้าว เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็คือคุณลูกค้ามี power อะไรหมดแล้วนะครับ ก็คือมี mix นะครับ ตัวนี้ไปลงร้านนะครับ ตัวนี้ก็จัดให้เซ็ตเจ้าตัว บี พันนะครับ คุณลูกค้ามาจากสุขุมวิทนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ การต่อก็ไม่ได้ยากนะครับ กลางลิงก์กลางนะครับผมเบสก็ลิงก์เบสนะครับ พี่ๆน้องๆว้าว สวยงามนะครับ ตัวนี้คือจัดเซตนี้ให้ก็คือคุณลูกค้านะครับผม ตัวนี้เล่นภายในก็ได้นะครับ กลางแจ้งก็ได้นะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะครับ ตัวนี้เบสนุ่มเบสลอยเบสกระซับนะครับ อ่าพี่ๆน้องสวยงาม พี่ๆน้องคิดว่ามันคุ้มไหมอ่ะเดี๋ยวผมมาบอกสเปค อ่า เจ้าตัวกลางกันก่อนดีกว่านะครับ ส่วนกลางนะครับเราก็ใส่ตัวท็อปไปเลยนะครับ ผมก็เป็นดอก สิบสอง นิ้วไฟเตอร์นะครับ โครงหล่อนะครับ ไว้สามนิ้วเป็นไว้พันนอกพันในนะครับ ส่วนไดที่เราใช้ก็เป็นไดห้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไดคู่ไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปาก line array แล้วก็มี network ตัดจูนให้อย่างดีแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆ จนเจ้าดอกเบส sub ก็เป็นดอกซับอินซีซีรีส์สองแบรนด์บริษัทเราเองนะครับ โครงหล่อไว้สี่นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์พี่ๆน้องๆ เป็นไม้อัดสีอะมิโนอย่างดีโดนน้ำโดนฝนได้พี่ๆน้องๆคิดว่ามันคุ้มไหมครับ หกหมื่นนะครับแปดร้อย บาทนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมถ่ายมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝนจะตกแล้วผู้จัดการผมยังคุมถ่ายคลิปอยู่ลูกค้าก็อยากจะกลับบ้านนะครับพี่ๆน้องๆถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คุ้มไหมครับผม